เอาสวัสดีครับอยู่ตลอดโอ้ชอบวิดีโอปืนวันนี้อยู่กับผมปืนเสียดกันเจ้าแล้ววันนี้ผมอยู่ที่
ดาวไหน ดาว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 จากไหนก็ไม่รู้ดาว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 
อะไรอะ อะไรไม่เอาไม่เต้นไม่เต้นไม่เต้นไม่เอาไม่เต้นวันนี้ช่วงนี้ติดหล่อไม่ตลก
โอ้โหนี่รอดแล้วใช่ไหมนี่รอดแล้วใช่ไหม
หล่อแล้ววันนี้ผมอยู่ที่จตุจักรวันนี้เราจะมาหา
มา รู้แล้วรู้แล้ว
ก็บอกคนดู
คนเห็นก็รู้แล้วเนี่ย
ยังไม่รู้วันนี้เราจะสุ่มตัวอักษรขึ้นมาถ้าเราจับได้ตัวไหนเราจะไปหาซื้อสัตว์ตามตัวอักษรตัวนั้นแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผม
มึงมากับกูไง
มากับพี่ถูกต้องแต่ว่าไม่สำคัญเท่าไหร่
อะไร ก็ถือกล้องเองเลยไหม
อ๋อไม่ใช่สำคัญอยู่แต่ว่ามีคนสำคัญมากกว่านั้นอ๋อ
ไม่อันนี้คือไม่ต้องเชิญเข้านะคือเขาเดินเข้ามาเอง
เนี่ยเห็นละ เขาเห็นแล้วแล้วก็คือพี่เมลี่และที่สำคัญทุกคนอาจไม่คิดไม่ฝันเรามาเจอกันเมื่อกี้
เฮ้ย
นี่เลย คุณไอเนอร์
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยไอกลับมา
เฮ้ยใครที่ดูช่อง HI-END แรกๆเนาะดูช่อง HI-END แบบตั้งแต่สมัยตั้งแต่พี่ก๊อตแบบยังไม่แก่ประมาณเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ขอยืมรองเท้าหน่อยได้ไหม
เอาไปทำอะไร
อ๋อจะใส่เหรอ
เอาไปตีหัวมึงอ่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเริ่มจับกันเลยดีกว่าเพราะว่าอากาศโคตรร้อนตอนนี้
ใช่ร้อนมาก
นี่จะมีกอไก่ถึงฮอลคูกเราจะสุ่มกัน
ๆ
อุ้ยจะได้ตัวอะไรวะเนี่ยตอปะตัก
เริ่มปึ๊บ
ต่อประตักคืออะไรวะ
โอ้ตอปะตักนี่ยากเลยนะ
ตัวบอใบไม้
โบใบไม้
ใบไม้
แบ่
แบ้
หมี
แบ่คือไม่ใช่
อันนั้นแบอันนั้นแบ
แบ่ภาษาอีสานคือแพะเหมือนกันเลยเนี่ยดูดิ
แม่คืออะไรอ่ะ ตรงนี้คิดว่าส่วนนี้เหมือนขนแพะ
มันจะมีแม้แพ้แล้วจะไปเลี้ยงยังไงวะเดี๋ยวเราจะลองไปดูว่าบอใบไม้มีตัวอะไรบ้างโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันข้างในดีกว่าไป
โอเคปะ เลย
ไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสัตว์มันคืออะไร
เหมือนอันนี้เหมือนกันลอกเลย
Prairie dog
อะไรนะครับ
Prairie dog
Prairie dog โอ้โหพอพาน
นี่ไงเราจะมา
ไม่ได้ว่ะ
เออว่ะ
ซื้อแบ้ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
นี่ไง
เลี้ยงแกะจริงเหรอว่าไม่เอาจะขึ้นรถยังไง
เมียน้อยเจอเมียน้อย
ฮะ
เมียน้อย
อุ้ยเมียน้อยเอ้ยเมียน้อยมีน้อยมีแล้วอยากได้พวกอย่างเงี้ยอยากแต่เอ้ยอันนี้มันใหญ่ไปไม่เอาเอาแบบตัวเล็กๆอะตัวแบบว่าน่ารักน่ารัก
ไม่ใช่ แบ้เนี่ย จะเอาแพ้อ่ะ
ไม่เอา
เอางี้ไปดูหน้ามัน
ฮะ
จะเอาหรือว่าจะเอาหรือว่าไม่เอากันแน
ดูห่น้า
สรุป
ดูแต่ละตัวเขากินอะไรถ้าแบบเราเอาไปอะ
อุ้ย
ก็กินอาหารแพะไง
นี่ก็กินให้เห็นอยู่นั่นน่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ
กินให้เห็นอยู่นะตรงนั้น
กินถุงเลยเหรอ เออกินง่ายเนาะกินถุง กินง่ายดี
สรุปเอาตัวอะไร
จะเดินไปดูก่อนไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเดินไปดูก่อนเพราะว่าอาจจะมีแบบน่าสนใจกว่านี้
โอเคตอนนี้มันมีแบ้แล้วใช่ไหมแล้ว
ใช่ใช่
เออ
ก็มีเบียร์ดากอน
เออ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า
แล้ว
มีอะไรอีกที่เป็นใบไม้
โอเคแล้วแต่ถ้ามันไม่มีก็เดี๋ยวกลับมาดูตัวนี้
โอเคได้
โอเคไปไว้ตรงนี้หน่อยไหม
ไก่
ไก่เป็ดเฮ้ยอ๋อเป็ดปลาปลาเนี่ยว่ะ
เป็นใบไม้
พิราบอ๋อพิราบพอพาน
ดียีราฟ
bird ไงนกอ่ะพี่ก๊อต
จะเลี้ยงนกให้มันร้องจิ๊บจิ๊บทุกเช้าเหรอ
เบิร์ดนก
ที่นี่คือ นกเยอะมาก แล้วแต่ละตัวจะขี้ใส่หัวกูหรือเปล่าเนี่ยไปดูร้านอื่นเถอะปะมีสัตว์อะไรที่สามารถเลี้ยงที่ห้องได้ไหมแบบเลี้ยงง่ายๆอ่ะ
แม่อยู่เย็นแบ่
แบ้
แพะนะเลี้ยงแพะในห้อง
คือ
ไม่เคยเห็นด้วย เลี้ยงแพะในห้องไม่เคยเห็นอะไปเดินไปต่อดีกว่าหุ้ยอันนี้น่ารักอันนี้คือตัวอะไรอะครับ
Prairie dog ค่ะ Prairie dog อันนี้คืออะไร
Prairie dog
Cassowary ค่ะ
อุ้ยตัวนี้ทำไมดูน่ารักจังวะดูดิดูน้องนอนดิ <laughs> เฮ้ยเอาเด้งด้วยเอา แพ็คสตอรี่ใช่ไหมวะทำไมมันเหมือนฟลามิงโก้ตอนเด็กจังอะ
แกมันมีอันนี้ด้วย
ไหน
อะไรนะห่านเหรอเอ้ย
ห่าน
หง
หงเหรอ
หงส์ดิ
หุ้ยไม่เคยเห็นหงส์ทุกคนดู ไหน อันนี้คือตัวอะไรเหรอครับ อีเหม็น อ๋อ อีเห็นทุกคนดูน่ารักมาก ดูหน้ามันดิ ดูนอนดิอุ้ยนี่แหละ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 ผมอยากเลี้ยงลิงอันนี้คือพันธุ์อะไรเหรอครับ
เดพาซ่าค่ะ
เดพาซ่า ดูดิดูมันสนใจดูมันสนใจ
ระวังมันดึงนะคะ
มันดื้อมันดื้อใช่ไหมครับ
ไม่น่าดื้อค่ะระวังมันดึงกล้องนะคะถ้าเข้าไปใกล้ๆไม่รับผิดชอบนะคะ
เอาไหม เอาไหม ถ้าเอาไปเลี้ยงคงแบบลำบากเลยนะเราไปร้านอื่นดีกว่าร้านนี้ไม่น่ามีแบบว่าบอใบไม้อ่ะเก๋ชูก้าอันนี้คือ
ไป
sugar glider ป่ะพี่กัส
ฮะ
sugar glider เหรอ
ไหน
ก็เห็นมันชูก้าชูก้า
ตัวนี้ไม่ใช่ชูก้ามันเป็นชื่อร้านเขา
เอาเหรอ
เอ้ยจะได้ชูก้าไรเดอร์
เนี่ยชูก้าอยู่เนี่ยเออ
sugar glider
เอ้ยน้องลาบ น้องหยอน้องกัดไปยัง
ไม่กัดหรอกมั้งเชื่อง
ว่ามันจะยื่นมือออกมาเฮีย
อันนี้คือมันโตแล้วหรือว่ามันยังเด็กอยู่อ่ะ
ยามันได้ใหญ่กว่านี้
ไอ้หนู
แต่ถ้าตัวฟันฟาดอ่ะตัวเนี้ย
ไปอยู่กับปื๊ดไปโลกดูน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ไปอยู่กับปื๊ดไปล่ะตอนนี้มันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันร้อนปะ
ดูสภาพ
มันน่าจะร้อนนะตัวเนี้ย
อยากเลี้ยงนกที่แบบมันเชื่องๆอ่ะเฮ้ยเลี้ยงไอ้นก
แบบที่มันพูดได้อะ
เออนกตัวไหนที่มันพูดได้วะ
นกแก้วมาคอปะ
ใช่เหรอไอ้พวกนี้พูดได้ไหม
เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
อันนี้พูดได้เหรอ
ไอตัวเนี้ยพูดได้
ฮัลโหลเอ้ยพันเดียวกับไอ้เฟียวปะวะเนี่ยเฮ้ยเมียน้อยเมียแคทตอนเด็ก โคตรน่ารัก
มันพูดแล้ว
ใช่เหรอมันพูดว่าอะไร
เมื่อกี้บอกแม่จ๋า
พูดสิ
พอมีกล้องแล้วไม่พูดว่ะ
พูดสิ
แม่จ๋าแล้วแม่จ๋า แม่จ๋า
โอ้ยพอเห็นกล้องมันไม่พูดว่ะ
เอ๋ย
ไหน
มันเดินมาหาด้วยมันเดินมาหา
อุ้ย ตัวนี้ก็น่ากลัวสำหรับผมควรแบบเป็นสัตว์เลี้ยงแบบพวกนี้เนาะ
ใช่
จริงพูดทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะพี่ก๊อฟทำไมมันตัวแป๊บๆอย่างนั้นนะ
หางยาวมาก หางมันงูเลยอ่ะ
เออหางแบบดูดิตั้งแต่ตรงเนี้ย
เออ
ยาวไปข้างหลังนู่นอ่ะถ้าจะเลี้ยงนะอยากเลี้ยงแบบพวกคล้ายๆกับพวกเมียน้อยอะไรเงี้ยไว้ในห้องแต่เมียน้อยอ่ะคือมันเหม็นไงก็เลยเอา
อะไรคือเมียน้อยวะ
เมียแคท
เอาแล้วแกเรียกเมียน้อย
ก็มันชื่อเมียน้อยเมียแคท
ไอเนี่ยนะ
เอ้ยตัวเนี้ย เพราะว่าตกข่าวแล้วเราอะ
ก็งงตั้งแต่แรกแล้วอะไรเมียน้อยเมียน้อยวะ
ป่าโอ้โห
โอ้นึกว่าซ่อนเมียน้อยค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เคยเห็นเต่าตัวขนาด
โอ้โห เต่าโคตรใหญ่
น่าจะเป็นแสบ
อันนี้ iPhone อันนี้
ดูดิ
iPhone อันนี้ไม่ใช่เต่านะ
อันนี้อะไร แล้วถ้าตัวเล็กอ่ะ นี่เราเลี้ยงไอ้นี่ไหมช้าง พี่ครับ
ไปเอาเขาโดนจับมาออกมา
ช้าง เอาโดนจับวะโอเคไปไปไปโอเคเดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันก่อนเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่ตื่นยังไม่ได้กิน
หิวมากไม่ได้กินอะไรเลย
เย้ปืนเลี้ยง
เอ้ยเลี้ยงอันนี้เลี้ยงจริงอันนี้เลี้ยงจริงอันนี้เลี้ยงจริง ตอนนี้คือเกิดเหตุไม่คาดฝันคือฝนตก
โอ
ชิบ้หายแล้ว เขาเริ่มจะเก็บของกันแล้วใช่ไหม
ใช่เขาจะปิดร้านหนีเราแล้วดิ
เรายังไม่ได้สัตว์อะไรสักตัวเลยเมื่อกี้เราไปกินข้าวมากลับออกมาคือฝนตกแล้วล่าสุด
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ฝนตกเหรอ
ใช่สิ
อุ้ยโดนน้ำฝนไม่ได้
โอ้โหทำไมอ่ะ
แพ้
แพ้ผื่นขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
แพ้น้ำฝนโอ๊ยอุ้ย
ดูงูเต็มไปหมด
มีข้างในอีก
นี่เหรอ
แต่ว่าก็มีหมานะ
อุ้ยอันนี้อะไร
อุ้ยตัวนี้ตัวนี้
เขาไปถ่ายหรือเปล่า เขาถ่ายหรือเปล่า
เหมือนแกะน้อยเลย
ไหนเขาอุ้ยตัวนี้น่ารักมากดูดิ
เอาตัวนี้ก็ได้เราเปลี่ยนชื่อมันเป็นบินชิล่า
บินชิล่าเหรอ
บิน
ปกติมันชื่ออะไร
ชินชิล่า
ชินชิล่า
เปลี่ยนเป็นบินชิล่า
เพราะว่าเราอยากซื้อโอเค
มันน่ารักมันหูกลางเหมือนแกเลยอะ
เออว่ะ
จริงนะ
อยากได้อ่ะ อยากได้น่ารักจริง
เฮ้ยน่ารัก
1,500เองตัวเนี้ยมันจะโกงอะดิเพราะว่าเราตัวใบไม้อ่ะ
มันโกงเพราะฉะนั้นต้องบอใบไม้
เออ ไปเดินหาต่ออันนี้ทุบทิปอะไรกัน
โอเคไหม
อะไร
ฮะ
อะไรกัน
งูน่ารัก
ฮะ
งูขาวมากงูมันน่ารักไม่ต้องไปกลัวหรอก
หมายถึงงู เชื่อไหมไม่ใช่งูหรอก
เออเลี้ยงงูเหอะ
ไม่ใช่งูหรอกแต่กูขอไปต่องกัน
อะไร
อ๋อ อ๋อ ว่าแล้วไม่ใช่งูหรอกไปเดินต่อเดินต่อ
เฮ้ยแต่ชินชิล่าน่ารักนะเอาไหม
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่บอยไม้ไงอยากได้ผมไม่อยากได้ถ้าบอยไม้ผมซื้อเลยนี่อันนี้เต่า
ข้างในไทยที่แบบเยอะจังวะช่วงนี้
เต่าสวย
เหรอ ฮะ
อันนี้เยอะมากตัวเนี้ยตั้งแต่ต้นทางอ่ะไปดูต่ออันนี้นี่ฟันฟ้านนี่ใช่ไหม พวกฟันฟ้านนี่
ท่านมาเฟีย อาปง
น่ารักนะแต่
มีแมว
ตัวเดียว
ที่จริงอ่ะอยากเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาแต่ว่าห้องผมเลี้ยงไม่ได้แล้วไม่อยากไปเลี้ยงศัตรูเพราะว่าศัตรูสัตว์เยอะแล้ว
นี่ตัวนี้
อะไรอ่ะ
ไหน
เบบี้มอลลี่บอยไม้
เบบี้มอลลี่
บอยไม้
เลี้ยงไอเนี่ยเหรอ
เออ
เอาสัตว์สิพี่ก๊อต มัน
เอาเหรอ
ไม่ใช่สัตว์แล้วเนี่ย
มันเป็นเป็ด
อันนี้คืออะไรแฮมสเตอร์80 บาทเองตัวละ80 บาทเอง
Baby hamster ไง
แฮมสเตอร์เหรอ
ใช่แล้ว
แฮมสเตอร์น่ารักไหม
น่ารักมากเลยแล้วเราจะทำเสียงตรงข้ามไง
โอ้เอา อ๋อเสียงตรงข้ามเหรอ
น่ารักมาก
โหถ้ามีตัวนี้อยู่ในสตูผมบอกเลยไม่มีใครกล้าเข้าบุ๊บ เชื่อตัวโคตรใหญ่ ใหญ่เท่าคนน่ะ
เออ
หน้าใหญ่กว่ากังฟูอีกมั้ง
อะไรอ่ะ
ใหญ่กว่า
อะไรอ่ะ
ใหญ่กว่ากังฟูอีกอะดูตัวมันดิ
ตัวนี้ได้
บอยไหมเหรอ
โบ
โอ้โห
ตัวใหญ่กว่าแกอีกอ่ะ
เลี้ยง
เอาเลย
ว่าเราอะเป็นอาหารมัน
ราคาไม่น่าแพงเท่าไหร่
เขาบอกว่าเด็กอยู่
เด็กอยู่เหรอ
เซาท์แอฟริกา
นี่ตัวโตกว่านี้
อ่ะดู เทียบหน้า
แต่ตัวโตกว่านี้จะไม่โหดูดิหน้าใหญ่กว่าพี่เมลี่อีกอะ
ดูดิ
ครับพ่อเขาหนัก110 โลอันนี้
โอ้โห110 โลไม่ไหว
ระดับปื๊ดแล้ว
หน้าฟัดมาก
ไม่ไหวอะไปถึงเงินอะไม่ไหวแล้วเนี่ยเงินอะไม่ไหวแล้วเนี่ยเงินไม่น่าไหว
อ่ะตอนนี้มีทางเลือกคืองูพันธุ์อะไรนะบู
อ่ะฮะ
งูตัดออกเลยผมกลัว
อ่ะงั้นอีก หนึ่งทางเลือกคือ bearded dragon
อ่ะเบียร์ดราก้อนอ่ะสุดท้ายแล้วไม่มีสุดท้ายแล้วเนี่ย
beard dragon
bearded dragon เท่านั้น แบ้ให้เลือก
แบะ โอ้โห
แพ้
และ bat ค้างคาว
แบทค้างคาว
เลี้ยงค้างคาวเนี่ยนะครับ ใครเขาเลี้ยงกันมา
แล้วก็ <laughs> มันมีขายจริงนะพี่ก๊อตมีอยู่ร้านนึง
เหรอ
มันเหม็นไหมไอ้ bearded dragon อะไรนะมันเลี้ยงยากไหม
แล้วก็ไม่เหม็นค่ะ
ไม่เห็นน้องน่าจะสะอาดเลยแหละ
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปพิจารณา bearded dragon
ใช่แล้วไปเลือกตัวว่าจะเอาแบบลายไหนสีไหน
ตัว ต้องจบด้วยที่ bearded dragon เดี๋ยวผมจะเตรียมตั้งชื่อรอเลยแล้วกัน
อ๋อแล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
อะไรอ่ะ
แม่แม่
บุ้ง
เออบุ้งก็เลี้ยงง่ายนะ
เอาไปเลี้ยงให้คันเหรอบุ้งอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโคตรน่ารัก
น่ารักอ่ะจิกไหมอ่ะ
ไม่จิกหรอกจับได้จับได้
จับอ่ะ มันอ้าปากอ่ะแล้วขอรูปหัวหน่อยได้ไหม
หอมดู เฮ้ยได้โอ้เชื่องมาก
อุ้ยนุ่มน่ารัก หนูน่ารักจังลูก
ไปเถอะ คือตอนนี้คือฝน
เบียดมึงเปียกหมดแล้ว
ร้านจะปิดแล้วเราไปดูไอ้อะไร dragon สิ่งที่เราจะเอาคือตอนนี้คือ bearded dragon ก็คือกิ้งก่าไอ้นี้
ความร้อน
เปิดแอร์ถ้าหนูเลี้ยงในห้อง
ไม่เป็นไร
ผมจะซื้อมันเลี้ยงง่ายไหมครับหมายถึงแบบมันตายง่ายไหม
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายถ้าดูเช้าๆว่าตากแดดให้มันแล้วก็ตากแดดให้มันนะแล้วก็แช่น้ำให้มันนะ แค่นี้มันก็อยู่ได้แล้วก็ใส่จิ้งหรีดฝอยให้มันนะ
จิ้งหรีดฝอยใช่ไหมครับ
จิ้งหรีดฝอยจิ้งหรีดตัวเล็กๆนะข้างหน้าปากซอยมีขายเยอะ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่ตัวไหนเลี้ยงง่ายกว่ากัน
ตัวใหญ่ง่ายกว่าพี่ตัวเล็กเนี่ยมันจะ
ตัวใหญ่ แต่ถ้าตัวเล็กก็จะเห็นวิวัฒนาการของมันเนาะ
มันจะได้เห็นตั้งแต่แบบ
แบบมันใหญ่เรื่อยๆคนดูก็จะได้เห็นด้วยว่าแบบ หรือเราจะเอาใหญ่เลยดีวะ
เอาใหญ่เลยไหมเดี๋ยวผมแนะนำให้ใหญ่อะมันดีกว่ามันจะไม่ตายแน่นอน
มันกี่ปีแล้วอ่ะ
อันนี้ก็โตแล้วครับพี่ไปตัดมันนิดนึงครับ
ดูเดี๋ยวพาไปดูตัวใหญ่
ได้ เนี่ยผมเดี๋ยวผมเรียกให้
คือตอนนี้ฝนตกหนักมากหัวผมเปียก อันนี้คือตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยล่ะ
แต่เบียร์มันมี2ไซส์3ไซส์นะผมอ่ะที่อยากได้
แกแต่ว่าแบบแกตื่นมาแล้วมีแบบสัตว์เลี้ยงยิ้มให้แกอ่ะ
มองหน้าทำไมเนี่ยฮะ
สัตว์เลี้ยงยิ้มให้แกมันยิ้มให้ด้วยนะทุกเช้า
โอ้ย
อันนี้ตัวใหญ่เลยนะถ้าอยากได้กลางๆอ่ะไซส์เนี้ย500พี่
กลัว อุ้ยอันนี้กลาง
อันนี้กลางอ่ะสวย
กลางก็ได้นะดูวิวัฒนาการของมัน
อันนี้รอดแล้วนะครับไซส์รอดแล้ว
พี่ถือกล้องให้
ผมก็กลัวผมก็กลัว
แค่ไม่จับได้ครับไม่ใช่มันไม่กัด แต่คนที่ไม่กัดเลยพี่ไม่กัดเลย
โอเคอุ้ยอุ้ยเชื่องมาก
เชื่องพี่
งั้นเอา
อุ้ยน่ารัก
สองตัวครับ
สองตัวนะครับ
ใช่สายกลาง
ได้เดี๋ยว
นี่เราได้ bearded dragon มาแล้ว
ต้องตั้งชื่อด้วยนะ
เดี๋ยวกลับไปตั้งอุ้ยเอาหันตูดได้
โอ้ยจัง
อุ้ยหันตูดได้โอ้ยทุกคน
เอ้ยน่ารักจังเลย
ตอนนี้เราได้เป็น bearded dragon มา
ครับ
ผมซื้อมาสองตัวตอนนี้ได้มาแล้ว
เนี่ย
เย
beard สองตัวสองสีแล้วก็ตัวผู้ตัวเมีย
้ ได้ ที่จะได้ปรับปั๊มกัน
ได้เราปรับพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวจะถ่าย
เรามีหลาน
เดี๋ยวจะถ่ายเรื่อยๆว่าวิวัฒนาการ
ต้องตั้งชื่อด้วย
ใช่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 
ชื่อจะไปสุ่มอีกไหมหรือว่าเป็นบอใบไม้
ไม่เอาก็ตั้งเองเลย
เฮ้ยเอาใบไม้เอาใบไม้
บอใบไม้ไหนๆก็บอใบไม้
ผมไม่ทั้งสองเลยเหรอ
เออ
ได้แล้วก็ไปสุ่มที่คอนโดแล้วกัน
ได้เลย
แล้วก็ไปนั่งที่คอน
น้องบืด
แต่ตอนเนี้ยกลับยังไง
โดด้วยกัน
น้องบืด
กลับไง
ฮะ
รถกระบะโอ้
วันนี้คือฝนตกแดดออกด้วยงั้นก็เดี๋ยว warp ไปที่คอนโดแล้วกัน
วาร์ป
เดี๋ยวเราเขาซื้อมาให้
ประตู วาร์ปอยู่ไหน
ประตู warp เหรอ
เดี๋ยวไม่คือต้องให้
อ่ะ พี่เดือ
ไม่ต้องให้กราฟิกทำให้นะอันนี้
เอานะแป๊บซี่
คือ
ลำบากมึงแล้วล่ะทีเนี้ย
เป็นประตูวาร์ปทรงสี่เหลี่ยมนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนจะจักรวาลเข้าไปเป็นขดหอยอ่ะ
อ๋อเป็นแบบเหมือนว่าหลุมอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป
เข้าไป อ่าใช่ใช่ใช่
เข้าไปอ่ะ แต่ภาพลวงตา
เอานะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่อะบุ๊บอย่างนี้คือขึ้นมาเลยนะครับพี่เอานะ3 2 1บุ๊บนี่มาแล้วมาแล้วมาเห็นนะเห็นนะ
เออนี่ไงประตู
เดินเข้าไปได้ยัง
เดินเข้าไปทีละคนเลยไป
หนูก่อน
ไปไป
อย่ามัดถุงนะ พี่อย่ามัดถุงนะ
อ้าว
นี่เราได้มาแล้ว
ใส่จิ้งหรีดฝอยผมให้มันสี่ละตัวครับ
อ๋อจิ้งหรีดฝอย
จิ้งหรีดฝอยก็ได้ฟักทองก็ได้แล้วก็กวางตุ้งก็ได้ครับ แล้วเช้าพี่ต้องแช่น้ำให้มันเนี่ยใส่แช่น้ำให้มันนิดนึงให้มันจะขี้จะเยี่ยวแล้วก็ตากแดดให้มันนิดนึงมันจะ สดชื่นในตัวมัน
แช่น้ำไปถึงเอาไปแช่ทั้งตัวเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับแช่นิดเดียวกับน้ำใส่ถ้าสมมติอันนี้พี่ใส่เนี่ยใส่น้ำแค่นิดก็พอครับนิดเดียวครับใส่
นิดเดียว
โอเคครับ
น้ำนิดเดียว
ซื้อตู้เลี้ยงมันไหมล่ะ
ใส่น้ำตอนโอเคโอเคครับเดี๋ยวไป
ใส่น้ำนิดเดียวก็พอพี่แต่ว่าให้มันแบบว่าจะกินน้ำด้วยนะในนั้นนะ
หาวิธีเลี้ยงอีกทีนึง ได้ครับอันไหนตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ยดูไม่ออก
ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้ตัวเมียครับ
โอเค
อันนี้คือสีอะไรอะคะ
อันนี้โตมาจะสีมันจะสวยครับมันเหมือนกับคล้ายๆผีเสื้อเลยมันจะออกมาโตมาจะสวยมาก
สัตว์เลี้ยง mr.pued อ่ะตัวนี้
แล้วสี contrast กันด้วยนะน่ารักเนอะใช
ใช่สีสวยมากเดี๋ยวเราไปตั้งชื่ออยากจะตั้งชื่อแล้วตื่นเต้นมากตอนนี้
่
ไปเอา warp ไปแล้วไม่เหรอกลับมาได้ไง
ก็ warp ไปแล้วกลับมาได้ไงนี่แกล้งใช่ไหม
ไม่ได้แกล้ง
อย่ามัดถุงนะพี่นะ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
เพราะว่าผมอยู่จ่อรูข้างๆไว้ถ้าพี่มัดถุงปุ๊บตายเลยคนนี้
หายใจไม่ออก
ใช่
โอเคครับรับทราบไปทุกคน
กลับประตูวาร์ปอีกรอบหนึ่งเรา
ไปครับ
ไม่เอาแล้วหนูไม่เอาแล้ว
พอแล้วเหรอเดินเรียกนั่งรถดีกว่าไปเถอะไป
โอเคโอเคไป